ขอสวัสดีชาวโซเชียลแคมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดเสาธงทองนะครับผมเป็นวัดชื่อดังของสุพรรณนะครับ เชิญเดี๋ยวสงกรานต์นี้เชิญเที่ยวงานได้นะครับผม ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับมีแต่คลองสอดป่องนะครับ ทางเข้ายังไม่พัฒนาครับผมเพราะผมเดินเข้ามาเดินตามคันนามาเลยครับ แล้วก็ สักวันหนึ่งครับเดี๋ยวรอผมเป็นอบตนะครับผม ผมจะเปลี่ยน ที่นาให้เป็นไร่กัญชาครับ ผมจะแจกเครื่องปั๊มยาบ้า แล้วผมไม่ทำ เครื่องปั๊มยาบ้าไปถูกกฎหมาย แต่ว่าดูวิวได้นะครับ ดูดูวิวดูพื้นที่ได้นะครับผม ชนบทมากครับแต่งตัวผมก็รู้นะครับ ครับผมก็ อยากจะเชิญชวนมาหน่อยครับช่วงนี้วัดเงียบครับผมเจ้าอาวาสขาดงานครับ ส่วนใหญ่คนตายก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะมาเชิญเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่มีผมกับพี่สองคนนะครับที่ของวัดนี้ก็ อยากให้มากันหน่อยครับ เชิญชวนนะมาเที่ยวหน่อยครับผมก็ไม่ได้จะมา present บ้านตัวเองนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันเงียบจริงๆครับ อยากจะ กล่าวถึงงบหลวงหน่อยครับว่าเมื่อไหร่พ่อมาจะทำถนนให้ผมทีนะครับตอนนี้ผมกับมอไซค์คงไม่มีขี่แล้วครับปั่นจักรยานกับพี่พีสองคนนะครับผม ก็ ผมก็นี่ผมมาออกโซเชียลแคมเลยนี่ผมก็จะมาเปิดตัวแข่งกับกำลังตายนะครับผม กำลังตายนะ รู้จักรู้จักเอ่อ พีสะพานเสาธงไหมครับผม เราจะใครจะมาเปรี้ยวแบบนี้ไม่ได้นะครับ เมื่อคืน เมื่อคืนมาผมพูดเปรี้ยวอย่างนี้ตายเออนอนโรงพยาบาลสองรายครับผม จะถามว่าเป็นไงครับผมรถล้มครับ นอนโรงพยาบาลครับผมดูครับผมชาวบ้านเป็นกันเองว่าขับรถผ่านไปมาฉีดยาครับ <laughs> ผมไม่มีอะไรนะผมเรียนไม่จบนะผมจบมหนึ่งครึ่งครับผม ครับผมเพื่อนผมกำลังศึกษาอยู่ครับผมก็เป็นอัปเกรดหน้าผมนะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วฝากไว้ ฝากไว้แค่นี้นะเชิญนะเสาธงครับผมสวัสดีครับ